สวัสดีครับผมอาจารย์พิรชัดนะครับ จากรายการคิดวิเคราะห์แยกแยะนะครับ โปรดอย่าลืมนะครับ ฝากกด Subscribe กดกระดิ่ง และกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับผมอาจารย์พิรชัดนะครับนะครับ จาก พิรชัดศักยบุตร Channel นะครับผมช่องที่พร้อมที่จะ นำความรู้ดีๆนะครับ มาให้กับท่านทั้งหลายนะครับผมไม่ว่าจะเรื่องใดก็แล้วแต่นะครับถ้าเห็นว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์ผมจะนำมาทันทีนะครับผมนะเช่นวันนี้นะครับ เป็นเรื่องที่ยากที่จะนำมาพูดเรื่องนี้ครับ ผมจะลองนำอริยสัจสี่ ที่จะหาวิธีอธิบายที่ทำให้มันตื้นขึ้น นะครับนำเรื่องที่ยากทำให้มันตื้นขึ้น นะครับ นะ อริยสัจสี่นะครับ คือความจริงอันประเสริฐสี่ประการที่ต้องระดับผู้ที่จะมาตรัสรู้เองโดยชอบ เรียกว่า โพธิสัตว์ นะครับ แปลว่าสัตว์ผู้จะ ไปสู่การตรัสรู้เอง แล้วก็พ้นทุกข์เอง ถ้าท่านนำความรู้นี้ อันยากอันละเอียดปราณีตเนี่ย จะนำมาแสดงมาเปิดมาเผยเนี่ย พระองค์ใช้ว่ามันเป็นธรรมที่ปราณีต เป็นธรรมที่ละเอียด เป็นธรรมที่เรียกว่าลึก ยากที่จะเข้าใจได้ง่าย บัณฑิตเท่านั้นที่จะเข้าใจนะครับ ดังนั้นใครนักบวชคนใดในปัจจุบันที่พยายามที่จะอธิบายอริยสัจสี่หรือความจริงอันประเสริฐมันมีความจริงหลายแบบครับ ความจริง ทั่วไป ที่ยังไม่ประเสริฐ นะครับคือความจริงที่มันยังแปรปรวนเปลี่ยนแปลง นะครับ บางคนบอกในโลกิยะมันก็มีระบบสัจจะบางประการอยู่ แต่ถ้าจะเข้าถึงที่สุดแห่งคำว่าสัจจะในระบบสังคตะนี้ก็เรียกว่า อริยสัจสี่ เพราะในอริยสัจสี่เนี่ย มันจะมีตัวสุดท้ายที่จะยืนยันได้ว่าบุคคลนั้นรู้แจ้งแทงตลอดได้จริง ก็คือมรรคมีองค์แปดคือหนทางเริ่มเดินแล้ว เดินไปสู่ทางดับทุกข์ เป็นถนนทางเดินรอยของพระบิดาอันหมายความว่า เคยมีบุคคลที่เดินตามรอยนี้แล้วก็ไปแล้วด้วยดี เพราะเข้าใจข้อที่หนึ่งข้อที่สองข้อที่สามเรียกว่ารู้ว่าอะไรคือทุกข์จริงๆเมื่อรู้อะไรคือทุกข์แสดงว่าจะต้องรู้เหตุ เหตุของทุกข์ในข้อที่หนึ่ง ถ้ารู้เหตุของทุกข์ในข้อที่หนึ่งเขาจึงจะสามารถดับหรือนิโรธเหตุได้ ถ้าเห็นวิธีการดับ ข้อที่สี่จึงจะเป็นตัวนำไปสู่การดับสนิท นะครับดังนั้นมรรคมีองค์แปดพระองค์จึงบอกว่าเป็นมัชฌิมาปฏิปทาหรือทางสายกลางหรือปฏิปทาสายกลาง นะครับสายกลางนี้นะฮะ มันจะมีส่วนสุดที่หนึ่ง คือรู้แล้วแต่ไม่รู้อริยสัจสี่ ความรู้นั้นเขาก็จะแค่รู้แค่ว่าเกิดมาแล้วก็ตาย ตายก็คงจะเกิดอีกเนี่ย เพราะว่าบางทีก็ไปรู้แล้วว่า ตัวเองเคยมี อดีตชาติเยอะแยะไปหมดแต่ไม่รู้ว่า จะออกจากระบบนี้ได้ยังไง นะครับ ไปรู้เฉยๆ นะครับกลุ่มนี้ก็จะนำความรู้เหล่านั้นมาสอนว่าตายแล้วต้องเกิด จะมีแต่ความมีขึ้นตลอดเวลา บางทีมันก็ไม่รู้สึกเบื่อหน่าย แต่อาจจะสอนเรื่องกรรมได้ครับเรียกว่าทำความดีนะเพราะว่าทำความดีแล้วจะไปเกิด บนสวรรค์อะไรทำนองนี้แต่ยังบอก หมู่ชนไม่ได้ว่า ทำยังไงจะบอกว่าการเกิดจะเกิดเป็นมหาเทพก็ยังไม่พ้นทุกข์ ถ้ายังสนุกอยู่ที่ว่าอยากเกิดดีๆแล้วตัวเองจะมีความสุขมันเป็นกาม ละกามยังไม่ได้ ดังนั้นก็อยู่ในการเห็นแต่ว่า มีความมีขึ้นนะเกิดขึ้นนะ เรียกว่าส่วนสุดที่หนึ่ง ไปสู่การนิพพานไม่ได้ เลยทางสายกลางมาอีกคือพวกอุเฉททิฏฐิ นะครับหรือพวกที่เข้าใจไปอีกว่า เกิด มาแล้ว ยังไงก็ดับดับคือดับสูญหายเหมือนเราเอากระดาษมาแล้วก็เอาไฟจุดกระดาษมันก็ฟุบหายไปเลย เขาไม่มีสติปัญญารู้ต่อว่า มันคืออะไร เขาก็สอนแค่ว่า ไม่มีอะไรไปรับกรรม บางทีเขาก็ อาจจะหลงไปว่า กรรมเนี่ยไม่ใช่ของเขาเนี่ยเขารู้ตรงนี้นะเขาคิดว่าเขาสอนว่ากรรมไม่ใช่ของเขาถูกครับแต่การขึ้นมามันผิดครับ ต้นน้ำผิดคุณจะมาบอกแค่ว่า ตายแล้วสูญไม่ได้ มันง่ายเกินไป เพราะว่าเขาพูดเลยทางสายกลาง แต่พุทธองค์เนี่ยนะครับ จะไม่เข้าไปหาส่วนสุดหนึ่งและสองครับแต่พระองค์จะบอกว่า มีขึ้น ตั้งอยู่ ดับไปนั่นคือความเป็นธรรมชาติของระบบ แต่ถ้าจะดับไปจากระบบการเกิดเลยเนี่ยมันไม่ได้ดับแบบความเข้าใจของพวกอุเฉททิฏฐิ แต่เป็นการดับไปเพราะว่าไปเข้าเห็นปฏิปทา อันถึงการดับทุกข์เท่านั้น ไม่ใช่อยู่ๆนั่งแล้วให้มันดับเองไม่ใช่ นะครับดังนั้นอริยสัจสี่จึงมีความสำคัญมากครับ อะไรที่เกิดขึ้นเป็นธรรมดา ด้วยระบบปรุงแต่งในสังขตะ มันย่อม สิ้นไปเป็นธรรมดา ต้องเข้าใจจุดนี้ก่อน อะไรคือทุกข์ ก็สิ่งที่มันมีขึ้น แล้วก็ดับนั่นแหละคือทุกข์ในความหมาย แต่พอเรามาพูดในมุมมองของการเกิดมาแล้วเนี่ยคำว่าทุกข์จึงพูดถึงการเจ็บป่วย การเจ็บปวด เจ็บปวดจนทนได้ไหมถ้าทนได้ก็ไม่ทุกข์มากแต่ถ้าทนไม่ได้คือทุกข์ดังนั้นถูกแปรปรวนมาจะถูกแต่ยังถูกไม่หมด คำว่าทุกข์เนี่ย มันมีมากกว่าคำว่ารู้สึกว่าทุกข์ แต่คำว่าทุกข์ทุกขังเนี่ยหมายความว่าสิ่งที่มันไม่เที่ยงแปรปรวน อะไรไม่เที่ยงแปรปรวนเข้าสู่คำว่าทุกข์หมด แต่พอเรามาเห็นเข้าเกี่ยวกับตัวเองมีร่างกาย คนอื่นเจ็บป่วยท่านทุกข์ไหม ไม่ทุกข์ แต่พอมาเกิดกับตัวเองกับร่างกายตัวเองโอ้ยทุกข์ทรมานเหลือเกินทางกายทางใจ ก็เลยไปเข้าใจผิดคือเข้าใจถูกนะครับแต่ว่ามันยังไม่ครบระบบ ถ้าเรานับเรื่องการเกิดก็คือ หลังจากเราเกิดแล้วทุกข์แน่นอนครับ ทุกข์ในร่างกายก็จะมี เจริญเติบโตแล้วก็เสื่อม แล้วก็ชราดับไป นะครับ เกิดจึงเป็นทุกข์แน่นอน ต่อมารายละเอียดของร่างกายก็คือเจ็บป่วยการเจ็บปวดการอะไรเนี่ยนะพยาธิเนี่ย นะครับก็เป็นทุกข์ ของผู้นั้นที่มาได้กายแล้วยังแยกไม่ออก ยังคิดว่าเป็นของเขาอยู่นะครับ นะครับ ชราเป็นทุกข์ไหม ทุกข์ในความหมายชราคือความเปลี่ยนแปลงของร่างกาย ส่วนทุกข์อีกแบบในความหมายว่าเวลาท่านชราท่านทุกข์ใจไหมว่าเออชราแล้วต้องแก้ต้องนั่นต้องนี่มันมีสองแบบหนึ่งตัวชราหมายความว่ามันเป็นการบ่งชี้ว่าร่างกายนี้มีการเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลาเสื่อมไปตลอดเวลา นะครับ ต่อมาตายคือทุกข์ ตายคือทุกข์หมายความว่ายังไงก็ร่างกายนี่มันถึงการหมดการไปในภพนี้แล้วอ่ะการตายคือทุกข์ นะครับการตายคือทุกข์หมายความว่า มันเข้าสู่ครบรอบของกายเนี่ยที่เวียนว่ายมาก็ จบลงมันก็ไม่มีอีก นะครับดังนั้นการตายตั้งไว้ ยังไงก็เสื่อมนะครับ บางคนก็ไปเห็นอะไรบางอย่างที่เออไม่เสื่อมอ่ะ ไม่บุบสลายอันนั้นก็ให้เข้าใจเถอะว่า ตายคือทุกข์ไม่ต้องมาสนใจร่างนะครับผู้ที่ตายไปแล้วอ่ะเขาจะไปเกิดต่อเขาไปทุกข์ นะครับแบบนี้นะฮะ สรุปก็คือนะครับร่างกายเราคือหนึ่งในขันธ์ห้าคือรูป เวทนา สัญญาสังขารวิญญาณ รูปเข้าใจง่ายก็คือเราเห็นด้วยตาเห็นสภาพแปรเปลี่ยนไปมันคือทุกข์แล้วก็เกิดแก่เจ็บตาย ส่วนนามทั้ง สี่ครับก็คือเวทนาสัญญาสังขารเนี่ยแบบนี้ นะครับและวิญญาณเนี่ย มันมีการรู้แล้วก็มีการหมดไปรู้หมดไปก็คือมันมี สิ่งที่จะเข้าไปรู้ระดับมันกลายเป็นจิต เวทนามันอยู่อย่างนั้นถ้าเราไม่ไม่ไปรู้สัญญามันก็อยู่อย่างนั้น เราก็เลย หลักการคือ บางโอกาสเราไม่ไปรู้ดีกว่ามาอยู่แบบสงบคือรักษาจิต นะครับแบบนี้นะดังนั้นอุปทานขันธ์ห้า คือทุกข์ คือสิ่งที่มีขึ้นเป็นธรรมดาแล้วก็ดับไปเป็นธรรมดา คำว่าดับไปเป็นธรรมดาน่ะมันเป็นลักษณะอายุของมัน นะครับ นี่คือนะครับระบบทุกข์คืออุปทานขันธ์ห้า ขันธ์ห้ากับความยึดอุปทานแปลว่าความยึด ขันธ์ห้าก็อีกระบบหนึ่งที่มันเวียนว่ายแต่เกิดมันเกิดขึ้นเพราะมีระบบกรรมแต่ไอคนที่มาอยู่ในระบบกรรมมันก็เกิดขึ้นมาเมื่อไหร่ก็คิดว่าเป็นเขาเป็นเขา แต่จริงๆแล้วพระองค์พอมาจะบอกว่าอุปทานความยึดขันธ์ห้า ใครยึดอะทีเนี้ยมันมีสิ่งสิ่งหนึ่งมันมีอุปทานในขันธ์ห้าก็เรียกว่าอุปทานขันธ์ห้า จนกว่าคนเหล่านี้จะมีสติปัญญาว่าอ้าว นี่ไม่ใช่เขา ขันธ์ห้าไม่ใช่เขานี่ ถ้าแยกได้ก็ถ้ายังมีชีวิตอยู่ในปัจจุบันก็พยายามที่จะเห็นความจริง โดยถูกต้องก็จะเบื่อหน่ายในระบบการนี้คือการเกิดการมีเนี่ย นะครับ ถ้าเห็นแบบนี้เรียกว่าคนเห็นอะไรคือทุกข์จริงๆก็คืออุปทานขันธ์ห้าคือทุกข์ แล้วก็เหตุ ที่มีอุปทานขันธ์ห้าคืออะไรเนี่ย สมุทัยคืออะไรครับ มันจะต้องรายละเอียดไปว่าทำยังไงถึงจะไม่ให้เกิด ถ้าท่านรู้ อริยสัจสี่โดยลำดับแล้วเนี่ยหนึ่งอะไรคือทุกข์ท่านรู้แล้วว่า อุปาทานขันธ์ห้ามันเป็นผลของกรรมเก่า มันส่งไปเรื่อยๆเราก็ตามกรรมไปเรื่อยๆมันก็เลยไปว่าส่วนกรรมนั้นใครทำใครได้ครับ แบ่งกันไม่ได้ แต่เขายังไม่รู้ว่าเขาเลยไปตามกรรมนั้น จนกว่าวันหนึ่งเขามีสติปัญญาเขาไม่ไปไปตามกรรมอ่ะเขาเห็นจุดที่มันทำให้มีขึ้นอ่ะเขาก็เลยแก้เหตุนั้นซะ ไม่ขอไปมีขึ้นอีก เขาเรียกว่าเพราะเห็นสาเหตุแล้วเข้าไปดับเหตุ การดับขณะที่ยังมีกายอยู่ ดับเฉพาะ กับดับให้มันดับสนิท มันก็จะไปสู่การ เดินมรรคต่อไป แน่นอนครับเราต้องอธิบายว่า เพราะมีวิญญาณจึงมีนามรูปนี่คือไม่ให้มีนามรูปก็คือดับวิญญาณ ดับวิญญาณได้ก็ไม่มีระบบการเกิดภพจะไม่มีการนั่งอยู่แบบนี้เขาสามารถมีสติบริสุทธิ์ ไม่หลงลืมเขาก็จะสามารถดับภพได้ มีแต่อ้าวดับภพแสดงว่าไม่ใช้จิตใช่ไหม เขาอยู่เหนือขันธ์ห้าเขาอยู่เหนือจิตด้วยซ้ำ ปกติเราเน่ะจะเป็นไปตามจิตใจเป็นประธาน นะครับ แต่ผู้เห็นแล้วเนี่ย เขาจะ คุมจิตได้ เขาจะรักษาจิตได้ เขาไม่ให้สิ่งนี้ไปสู่ภพก้าวลงสู่ภพใหม่ได้ ถ้ารักษาอย่างนี้จนกายตายก็เรียกว่านิพพาน นะครับ ดังนั้นสิ่งนี้ มี ใครหรือสมณะเราใด นำสิ่งนี้มาพูดมาอธิบายให้หมู่ชนได้ยินได้ทราบแสดงว่าท่านนั้นได้ แทงตลอดในอริยสัจสี่ของพระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งพระองค์ใด ปัจจุบันก็คือพระพุทธเจ้า ที่พระองค์มีการตั้งพระนามตามรูป นะที่พระองค์มาได้เสวยชาติเป็นมนุษย์สุดท้าย เรียกว่า นะครับเวลาท่านบวช มาก็เรียกว่า สมณะโคดม เมื่อท่านบรรลุ นิพพานเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วรูปร่างท่านเดินมาก็ยังเห็นว่าเป็นบุคคลเดิม แต่ไม่มีไม่มีใครรู้ว่า ภายในนั้นน่ะ คือใคร เราก็ไปจำแต่รูปเป็นกรรมเก่านั้นแต่พระองค์ได้พ้นแล้วหลุดพ้นแล้ว เป็นผู้ที่อยู่นั่นก็คือสิ้นราคะโทสะโมหะ พระองค์จึง ปฏิญาณตนว่าเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็นำความรู้นี้มานั้นก็ปรากฏตั้งอยู่ในโลก มันจะเสื่อมหายไปหมดละ นะครับใครจะมาเข้ารู้ใครจะมารับทราบเรื่องนี้ ปัจจุบันมีการถ่ายทอดเรื่องนี้ไหม หรือถ่ายทอดแต่ว่าทำยังไงจะรวย เพราะว่าเข้าใจว่ารวยคือการพ้นทุกข์ของปุถุชน เพราะเราสึกทุกข์มากที่ไม่มีเงินมีทองไม่มีสิ่งนั่นสิ่งนี้มันเกิดขึ้นเพราะว่าราคะ นะครับ นะครับนี่คือสิ่งที่อยากพูดให้เห็นแบบตื้นๆ ก็ไม่รู้ว่าผมจะสามารถพูดให้ตื้นขนาดไหนนะครับก็ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามฟังนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามนะครับผมก็จะนำเรื่องดีๆเหล่านี้ มา ให้ท่านได้รับชมรับฟังครับผม อี พี นี้ก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ